สวัสดีครับผม สวัสดี FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผม ก็ วันนี้จะมารีวิวนะมีดนะครับผม มีด ทรงใหม่ แต่ทำขึ้นมานานแล้วนะผมประมาณ ช่วงโควิดระบาด หนักๆนะครับผมช่วงนั้นประมาณนั้นนะครับลูกค้าสั่งมานะครับเล่มนี้ ลูกค้าสั่งมาแล้วเผอิญว่า ช่วงโควิด หนักๆลูกค้าก็เลยไม่สะดวกที่จะรับนะผมช่วงนั้นก็เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี คนตกงานก็เยอะครับผมช่วงนั้น ก็ลูกค้า ไม่ได้รับไปนะผมก็เลยเก็บไว้นะผมเพื่อเอาไว้เป็นแบบต่อไปนะผม ก็เพิ่งเก็บไว้จนลืมนะผมเก็บไว้จนลืม <laughs> เพิ่งไปเจอมานะผมเพิ่งไปเจอ ก็น่าจะประมาณปีกว่าแล้วแหละครับผมเล่มนี้ ทำไว้น่าจะปีกว่า เพิ่งไปเจอนะผมก็สนิมค่อนข้างจะกินนิดหน่อยนะผม <laughs> ประมาณนี้นะผม ก็เป็นทรงลูกค้าบอกว่าทรงคล้ายๆทรงเปอร์เซียนะผมไม่แน่ใจว่าทรงอะไรนะผม แต่ค่อนข้างที่งอนๆนิดๆนะผม จะงอนๆหน่อยปลายจะงอนๆนิดหน่อยนะผม ลูกค้าจะไปติดรถนะผม ว่ามีดเป็นมีดปลายแหลมๆอย่างนี้ก็ฟันจะไม่ค่อยดีนะฟันไม้จะไม่ค่อยดี ส่วนมากก็ไว้ติดรถพก ติดรถหรือว่า ใช้งานในครัวเรือนครับผมประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นปลายค่อนข้างจะแหลมเวลาจะฟันใช้งานนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะผมเพราะว่าน้ำหนักมันจะมาอยู่ที่ตรงด้ามซะมากกว่านะผม ปลายจะเรียวแหลมเดี๋ยวจะมาฟัน ไม้ให้ดูนะผม ว่าจะผ่านหรือเปล่านะผมสำหรับไม้สำหรับมีดทรงนี้นะผมสำหรับมีดทรงนี้ มีดทรงที่ปลายแหลมๆเรียวๆอย่างนี้จะผ่านหรือเปล่าผมสำหรับการฟันไม้ผมก็ยังไม่ได้ลองฟันนะผม เมื่อกี้เพิ่งไปถางไอ้หญ้าข้างต้นไม้มา ก็จะมาลองฟันกับต้นนี้ครับผมต้น ไอ้ขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กนะผม ฟันออกจากต้นมะนาวต้นทุเรียนไปด้วยนะผม ส่วนข้างล่างก็ตายแล้วนะผมตายแล้วแห้งแล้วนะผม เพราะว่าผมทำการ นี่ไว้นะผม ปอกเปลือกมันไว้ แก่นมันตายไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาฟันให้ดูนะผมว่าจะรอดหรือเปล่า สำหรับมีดทรงนี้นะผมมา มดดำเยอะนะครับผม มาดูทรงมีดกันชัดกันนะครับผม ขอปักนะ มีดก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้จะเรียกทรงอะไรนะผม เปิดเสียมีดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมลูกค้าบอกมานะครับ ลูกค้าสั่งทำไว้ประมาณปีกว่าแล้วนะครับเล่มนี้เพิ่งไปค้นเจอมานะครับผม เลยจะมาทดสอบฟันแล้วก็จะได้ขัดเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับผม จะได้ขัดและเก็บไว้เพราะว่าสนิมมันค่อนข้างจะ เข้านิดหน่อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาฟันไม้ให้ดู นี่จะเป็นไม้ เหล็ก จะรอดหรือเปล่านะผม เอาเลยนะ เราต้องใช้บริเวณนี้ฟันนะผมช่วงกลางๆนะผมเพราะว่าช่วงปลายมันจะแหลมไม่มีน้ำหนักนะผมฟันไม่ได้ ฟันไม่ดีนะผมช่วงปลายต้อง ช่วงกลางๆหรือช่วงโคนมีดนะผม ไม้ขี้เหล็กครับ หักแล้ว หักไปต้นมะนาวนะผม เดี๋ยวทำการเอาออกก่อนครับ มดเยอะ มา ตรงนี้ครับ หมดเยอะครับ ใช้ชีวิตประจำวันก็จะประมาณนี้นะผมฟันไม้ งานของมีดนะผม นี่งานก็ คิวไม่ค่อยยาวแล้วนะผมถ้าท่านไหน ต้องการใช้นะผมก็สามารถสั่งทำได้เลยนะครับผม คิวเริ่ม ทำเริ่มทันแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็ ให้ลูกค้ารอนานนะครับผม ช่วงนี้ก็ จะรอไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ สามารถสั่งทำได้เลย หมดเยอะเลย ดำไม่มาจากไหนวะ ปักไม่สวยไม่ได้ไหน นี่แล้วเนาะ มาให้ดีกว่า ก็เป็น มีด เน้นพกพานะผม ว่าปลายมันแหลมเรียวเรียวแหลม ฟันก็ฟันได้นะผมช่วงกลางๆนะผมถ้ามีดตรงนี้ ก็ฟันช่วงกลางๆมาหาช่วงโคนมีดนะช่วงปลายก็น่าจะเป็นพวก ไว้ป้องกันตัวนะผม เพราะว่าส่วนมากมีดปลายแหลมนี่จะ ฟัน ช่วงปลายไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักจะเบานะ ฟันได้ก็ไม่ดีนะผม นะผมตามคำขอนะผมลูกค้าบอกว่าหาทรงแปลกๆมาลงให้ดูหน่อยนะผม ก็นี้ก็น่าจะแปลกไปอีกนิดนึงนะผมตรงนี้ จะปักให้ดู ไปฝักก็จะประมาณนี้นะผม ฝักเป็นท่อ PVC ตัวนี้เราก็จะ เรียนแบบใหม่นะผม เดี๋ยวใช้ตาไก่มาตอกนะผมทำให้เข้าตามรูปของมีดนะผม ก็ถ้าไหนสนใจทรงนี้ก็สามารถสั่งทำได้นะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าแล้วก็ FC นะผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ